สวัสดีครับ พบกับช่องบิวพากินพาเที่ยวอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมมาหัวหินนะครับผมก็จะพาทุกคนไปเขาหินเหล็กไฟที่หัวหินกันนะครับ ที่เขาบอกว่าสวยงามมากครับวิวล้อมรอบเลยก็คือ สามร้อยหกสิบ องศานะฮะไม่ทราบว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับ ตามกันไปเลย
ดูซอยป่ะ
ต้องรถไฟค่อยสิ รถไฟ
ลานเบียร์
อืม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวเขาหินเหล็กไฟกันแล้วนะครับผม ซึ่งนะฮะ ผมก็จะพาทุกคนเดินเข้าไปดูจุดชมวิวแต่ละจุดชมวิวนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ชมทุกจุดหรือเปล่านะฮะ เพราะว่า รู้สึกว่าไกลเหลือเกินแต่ละจุดนะครับผม ฮะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมทางก็คือ คุณกวางนั่นเอง hello hello <laughs> ครับผม
เหนื่อยไหมยังไม่เดินเลย
ยังไม่เดินเลยเหนื่อยแล้วฮะ นี่ครับ จุดชมวิวนะครับ นี่ นะครับ อาจจะกลับนะฮะ อาจจะกลับ <laughs> นะครับผม เรามาถึงแล้ว นะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ
เขาให้สแกนอะไร อ่าเรียกพี่ก่อน เขาให้สแกนอะไรแต่ละคน
ไม่รู้อะ ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเขาให้สแกนอะไร
เขาเหนื่อยไหม
พี่ลิงนี่ก็เนี่ยฮะ นั่งร่มฮะไม่ไม่ใช่คนร้อนเหมือนกันนะพี่ลิงก็ร้อนเหมือนกันนะครับ นะครับ เก้าแปดเจ็ดนะฮะโอ้อันนี้วิวนี่สวยมากนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเองนะครับ สวยมากสวยมาก ดูพี่ลิงสิ ทักทายหน่อย สวัสดีครับ นี่ฮะ นี่ก็มีหินแกะสลักด้วยนะครับ เก้าแปดเจ็ดคืออะไรเนาะ นะฮะ นี่น่าจะ เทิดไทยองค์ราชันนะฮะ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็สวยดีนะ
นี่เราถึงจุดชมวิวแล้ว
ไหนฮะ ถึงจุดชมวิวที่เท่าไหร่เอ่ยคุณกวาง
ไม่รู้ต้องไปดูก่อน
ไง ดูก่อนนะครับ
เขามีฝั่งนู้นด้วย
มีหลายจุดมากนะครับนี่ อันนั้นก็คือรูปปั้นนะครับ รูปปั้นอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูครับเดี๋ยวเรามาดูชมวิวจุดนี้ก่อนนะครับ มารอพี่ นี่ทั้งหมดนะครับของหัวหินนะครับผมจุดตรงนี้นะฮะ จริงไม่จริงนะเรามาดูกันเลย
มันไม่คือทะเล
โอ้ใช่เลยป่ะ
อ๋อ
เรามาดูกัน
โอ้แต่สวยนะ
อันนี้นะฮะสวนสาธารณะเขาหินเหล็กไฟ เป็นจุดที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ <laughs> แต่สวยนะครับแต่สวย
เห็นหรอก เป็นจุดแรกอะ
บอกเลยว่าคุณไม่ต้องกลัวตกนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นเหล็กกองอย่างหนาเลยนะ แล้วก็ราวนี้โหก็เป็นเหล็กทั้งหมดเลยเนาะนะครับก็ทำดีฮะ
แข็งแรงมาก
นี่ให้วิวของเรา
ดูดิ
ถึงแล้ว
มีเพื่อนบิวด้วย
ลิงเจ้าวิว <laughs> ลิงก็ชอบวิวเหมือนกันนะฮะ
เพื่อนบิวไง
เอาเพื่อนวิวเหรอจะบ้าเลย
อืม
นี่ฮะ
เออก็สวยเยอะ
เก็บบรรยากาศนะครับ
ดีอ่ะ
นี่ครับผมก็วิวหัวหินนะ นะฮะคนหัวหินมากันหรือยัง
สวยดี
มาดูกันได้นะ นี่เราจะซูมไปให้ดูตรงนู้นเราก็จะเห็นเขาน่าจะเป็นเขาอะไรเนี่ยเขาตะเขาตะเกียบปะ
ใช่ใช่
น่าจะเขาตะเกียบเนาะอืม นี่ฮะเราแพนให้ดูนะฮะโอ้นี่หัวหินคนชุมชนหัวหินเยอะมากเลยเนาะ นะครับ ธรรมดาเลย นะครับอันนี้ก็คือคือจุดจุดชมวิวจุดแรกนะที่เราพามานะฮะ นะครับผมเรามาดูจุดต่อไปเลย นี่ ข้างหน้านี้ครับผม ก็คือ พระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก นะครับผม พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนั่นเองนะครับผมนะฮะ นี่เรารู้แล้วที่ใครท่านนะท่านใดนะครับนี่ก็คือ รัชกาลที่เจ็ดนั่นเอง นะผม เราจะพาไปจุดชมวิวที่ห้านะครับผมที่เขาบอกว่า สวยมากนะครับ ลองไปดูกันเลย นี่ ห้ากับหกต้องลงไปทางนี้นะครับ ส่วนห้าก็จะคุกคึกคุกคึกนิดนึงหมายถึงว่า น่าจะทุลักทุเลหน่อยๆนะฮะ ส่วนข้างหน้านั้นคือห้องน้ำนะครับผมใครใช้บริการได้เลยนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่
มีห้องน้ำ
นี่ฮะจุดที่ห้าไปเลย
โอ้ขึ้นสูงเลยเหรอ
ไม่สูงหรอก อันนี้เขาสแกนเพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ พันขาดคืออะไรอ่ะ ระบบรายงานการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองชุมชนอ๋อ นะครับผม เห็นก็ติดกับทุกทุกทุกต้นไม้เลยอ่ะ นะครับ
ที่จริงมาแค่ตรงนั้นมันก็สวยแล้ว
ใช่ แต่ตัวนี้สวยกว่าเดิมแน่นอนคุณ ไหนเหนื่อยยัง
ไม่
เหนื่อยมากไหม <laughs> นี่ฮะบรรยากาศธรรมชาติมากครับ
อย่างนี้
ถ้าดูคลิปคนขึ้นป่าเอ้ยหมายถึงเดินป่าเนาะเขาก็เจ๋งนะ นี่นี่เขาบอกต้นบอระเพ็ดนี่โคตรสูงนี่สูงจริง นะฮะสูงมาก สูงมากเลย นี่เราก็จะเจอวิววิวนี้ฮะ ไปเรื่อย
เขาไม่ได้เขียน
สูงนะ ถ้าความชันแต่เธอเธอเดินขึ้นไปดิ <laughs> สูงกันนะเนี่ย
ฟังอยู่นะ
ใคร ใครไม่เคยเดินป่าหรือไม่เคยเดินที่สูงนะบอกเลยว่ามีปวดขาแน่ๆนะครับ
ต้องมาตอนเช้าอ่ะ
เนาะอากาศไม่ร้อนแต่ตอนเนี้ย
ร้อน
เราเรามาตอนประมาณ
หาย
บ่ายกว่า นะฮะ บ่ายโมงกว่า
บ่ายโมง
ไอ้บ่ายสาม คือบ่ายสี่โมงแล้วอ่ะ บอกว่าสุดยอด
แต่ธรรมชาติจริงๆเลยนะ
ใช่ใช่อันนี้คือ เขาธรรมชาติมาก
แล้วเขามีกระบองเพชร
เนี่ยมีกระบองเพชรแบบคล้ายๆกับต่างประเทศเลย นะฮะ
กระบองเพชรต้นไผ่
ต้นไผ่
เยอะ
อืม คล้ายๆที่ภูป่าเปาะนะต้นไผ่เยอะ
เหมือนมาปีนเขาขึ้นเขา
<laughs> เขาไม่ขนาดนั้นหรอก นี่ ทางที่จะไปเจอวิวที่สอง ที่เอที่ไอวิวที่ห้าจุดวิวที่ห้า ดูหน้าคนถ่าย <laughs> บอกเลยว่า นี่นี่ผมจะให้ดูนะ
ดูทาง
นี่ฮะ เดินระวังหน่อยนะครับผม คนที่มีอายุก็ เดินดีๆนะระวังลื่นได้นะครับ นี่มาเร็วๆกันเลยทีเดียว คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะเพราะว่าเราพามาเดินป่านะครับ นี่ต้นบอระเพ็ด
ถึงแล้ว
ถึงยังคุณ
มีน่าจะถึงแล้ว
น่าถึงแล้วเร็วไปนะอ่าใช่
แต่ตรงนั้น หรือเปล่า
ไม่ได้เดินทางนี้นะ คุณคนคนคนอย่าพลาดมาเดินทางนี้ครับเหวนะฮะ <laughs> นะไปเลย โอเค แล้วเราก็จะถึงแล้วนะฮะ โอ้ย
โหแต่ทาง
สุดยอด
อุ้ยแต่มันสวยอะ
เห็นไหม เนี่ย
สวย
ไงดู
เห็นหมดเลย
นี่เราเห็นหมดเลยนะฮะทุกส่วน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่เหนื่อยอยู่นะ
เหนื่อยเหรอ เหนื่อยหรอก ชิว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  มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวก่อนมาดูเขาบอกว่าอะไร กินลมชมเมือง นี่ อย่างที่ผมบอกว่าที่นี่เขา เขาห่วงความปลอดภัยนะครับ ก็คือ ทุกอย่างก็ และนี่นะครับก็คือวิว สามร้อยหกสิบ องศาที่เขาหินเหล็กไฟแห่งนี้นะครับผมมองเห็นวิวทิวทัศน์อย่างสวยงามมากเลยครับผมทะเลกว้างกว้างนะฮะแล้วก็เต็มด้วยบรรยากาศต้นไม้ชนเมืองนะครับเยอะแยะไปเลยนะครับ บอกเลยว่า ชอบมากครับผมใครมีเวลานะครับ ก็พากันมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับ เหนื่อยแล้วเหรอ
มาก
เหนื่อยมาก เพราะฉะนั้นเราก็ไปกินข้าวใช่ไหม หาอะไรกินดี
ไม่รู้ว่าต้องไปดู
ไปดูใช่ไหม
ว่ามีอะไรกินบ้าง
โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ นะครับกับการที่มาปีน
มาปีน เขาตอนบ่ายสาม
<laughs> แนะนำเลยนะฮะทุกคนมาช่วงเช้าดีกว่า ไม่ช่วงเช้าก็ช่วงเย็นหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องเย็นมากนะเดี๋ยวมันมืดนะครับ เพราะว่ามันน่ากลัวไม่มีไฟเลย
ไม่ใช่ที่นี่เขาเปิดหกโมงปิดสองทุ่ม คือตอนเช้าต้องมาดูพระอาทิตย์ขึ้น
สองทุ่ม อืม
ตอนหกโมงต้องมาดูพระอาทิตย์ตก
อ๋อ เป็นแบบมานี้แต่เฮ้ย
ใช่แต่เราแต่เรามาเวลาบ่ายสาม
อืม
มันก็เลยจะเป็นบรรยากาศแบบนี้แต่ไปถึงจุดชมวิวอ่ะ บรรยากาศดีมากเย็น
ใช่
แต่ตอนเดินช่วงเดินอ่ะ
<laughs>
จะมีร้อนหน่อย
บอกเลยว่าร้อนจริงๆ ไม่ได้ร้อนหน่อยอ่ะ เหงื่อออก <laughs> เหงื่อออกเต็มหลังเลยบอกให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง นะ ผมพอแค่นี้ดีกว่า เพราะว่าผมคิดว่าเขาบอกว่าซอยไอจุดชมวิวที่ห้าเนี่ยก็เป็นจุดที่ครบและสามร้อยหกสิบองศาเนาะ
ใช่ก็เห็นเยอะแล้วก็คือสวยแล้วก็คือมาตรงนี้แต่ถ้าเป็นจุดชมวิวจุดที่หกก็คือจะเป็นเขา
อ๋อ เป็นเขาเลย
เออเขาบอกว่าอีกอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเขา แต่ฝั่งเนี้ยคือวิวทะเลวิว
อืม
หัวหินใช่ไหม
จากที่เราได้ชมวิวชมเมืองหัวหินกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะไปกินข้าวกันต่อครับผม ตามกันไปเลย มาทีไรก็กินทุกทีนะ ร้านนี้ไม่เคยพลาดนะ ร้านนี้ที่อยู่ข้างๆปั๊มนะปตทนะปตทกุยบุรีเนาะนะครับ มาก็ได้นะ ทำอย่างของเขาครับ อืม ครับมากทุกคน อร่อยมาก อร่อยผมบอกอร่อยนะครับไม่อร่อยบอกไม่อร่อยแต่อร่อยจริง มันมีเสียงดังนิดนึงนะเพราะว่าอยู่ข้างถนน อืม เรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะฮะเราขอเดิมแข็งใสนะครับเราไปดูว่ามันมีอะไรบ้างน้ำแข็งใสใส่อะไรอะไรได้ไหมครับเนี่ย ได้ทุกอย่าง ขายถ้วยเท่าไหร่เนี่ย
คนละยี่สิบค่ะ
ถ้วยยี่สิบบาทจัดเลยฮะเอาเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สามอย่างได้ปะ
ได้
โอเคนี่ร้านพี่อยู่แถวไหนเนี่ย
อะไรนะคะ
ร้านอยู่แถวไหนเนี่ยพี่
อ่าอยู่อำเภอกุยบุรีตอนอันนี้เป็นสาขาที่สาม
สาขาที่สามนะครับอันนี้อยู่ติดกับปั๊มอะไรพี่อันนี้ปั๊ม
ใช่ ใช่ค่ะปั๊มปตทหนองหมูค่ะขึ้นกรุงเทพ
อ๋อขาขึ้นกรุงเทพนะครับผมนะครับใครสนใจก็มาที่ร้านนี้นะเขาเรียกว่าร้านอะไรนะเฮียหลงเหรอครับ
ใช่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเฮียโรส
เฮียหลง อ่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นนะครับผมเมื่อเรามาดูได้นะฮะ อืม นี่หมูตุ๋นนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
หมูตุ๋นเนื้อตุ๋นเนี่ยไม่ต่างค้าขายนะ ร้านอืม กินข้าวก็ต้องกินหวานนะครับผมบอกให้ ร้านนี้ มากี่รอบก็เจอผมทุกรอบใช่ไหมแต่ผมไม่เคยถ่ายไงนะนะครับผมครั้งนี้มาถ่ายแล้วนะฝากด้วย
ใช่
มีเบอร์มีเบอร์ไหมครับเบอร์ติดต่อ
เบอร์เบอร์ป้ายเลยค่ะ
ตามป้ายนะเอาเบอร์ป้ายคือป้ายยาหรือป้ายนะฮะ เอาป้ายเบอร์ป้ายเนี่ยฮะใครมาที่นี่ก็ติดต่อได้นะหรือว่าหลงท้องหลงทางก็โทรถามเขาได้ครับเป็นเจ้าถิ่นที่นี่เอาไม่ใช่ใช่ไหม นะครับมาที่นี่ได้นะครับผมเฮียลงนะครับเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะไปกิน เนี่ยน้ำแข็งใสต่อเนาะ ไปนมเยอะๆคล้ายโรตีนะแล้วมีโรตีด้วยโอ้โหกรอบอร่อยเลยทีเดียว เรียบร้อยนะฮะอ่า เราไปกินกันนะ นี่ครับผมน้ำแข็งใสเรานะ มาถึงโต๊ะตึ้งนี่ เดี๋ยวว่านะเทียบเทียบมัน เกือบห้าร้อยเลยนะเนี่ยน้ำแข็งใส ใหญ่มาก นี่ครับ กินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวานนะทุกคนบอกเลยว่า น่ากินมากเลยนะครับกินกัน น้ำแข็งใส คำโตๆลงท้องครับ อืม อร่อยมากอร่อยมาก อืม
เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถ่ายนะตั้งให้ลงช็อต
อืม
หันฝั่งนู้นไป
อืม อืม อร่อยมาก <laughs> มา เรามาท้าความเย็นนะครับผมน้ำแข็งใสนะครับลงปากครับผม อืม โคตรเย็น เย็นมาก สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะไปไหนฝากกันด้วยนะครับสวัสดีครับ